นี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เรามาเจอของเล่นใหม่อีกแล้วทุกคนดู มันเป็นเหมือนโทรศัพท์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเครื่องหนึ่ง น้องอิงเอารถเข็นมาหน่อยค่ะลูก นี่นะคะทุก ทุกคนดู มันเป็นโทรศัพท์ค่ะทุกคน นี่ค่ะรถเข็นอ๋อมีที่ใส่ด้วยเอาใส่รถเข็น หนูขอตะกร้าหน่อยค่ะ こっちでอ่ะこれだけอ่ะ買い物行こうเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะคะทุกคน เรามาลอง อ่ะน้องอิงทำไงก่อนคะ อิงเข็นรถให้หน่อย สตาร์ทโต กดปุ่ม start อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสแกน QR Code นะคะทุกคน แล้วสแกนตรงไหนคะลูก ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะทำไมมันไม่ขึ้น อ่าขึ้นแล้วราคา เก้าสิบแปด บาท อ่ะเอาใส่ตะกร้าเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปไปดู เอาไปดูราเมงสีเขียวสิ เดี๋ยวเราลองใช้เห็นไหมทุกคนมันขึ้นแล้วว่าอันนึง ต่อไปก็จะเป็นปุ่มนี้นะคะซึกินี่อันนี้ แปดสิบแปด นี่ค่ะ เราได้สองชิ้นละ มันก็จะบอกเราว่าเท่าไหร่あといこอ่ะน้องอิงเอานี่หน่อยค่ะ ขนม โอเค นี่ค่ะทุกคนเรามาดูขนมกัน สแกน QR Code แล้วก็จะกดปุ่มนี้นะคะ นี่ค่ะ ว้าว โอเค วันนี้เราเอาสามชิ้นก่อน ทำให้ทุกคนดูก่อน แล้วก็คิดตังค์ตรงไหนคะลูก นี่ค่ะ เรามีสามชิ้น แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นคิดตังค์นะคะ
これは。
อ่ะパパどこですかこれ何
何お支払いだから、お金払いますか？
อ่าถ้าจะจ่าย ถ้าจะจ่ายนี่คือยอดที่เราจะจ่ายนะคะทุกคน สี่ร้อยสี่สิบสี่ เยน มีของสามชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์จ่ายตังค์เลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลา นี่ค่ะ คลิปนี้เราก็มาโชว์ที่คิดตังค์นะคะ ทุกคนสะดวกมาก อุ๊ย อยู่ที่ญี่ปุ่นมันจะเป็น เป็นเหมือนโทรศัพท์เลยนะคะทุกคน เราพกถือได้ แต่ห้ามเอากลับบ้านนะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย